ในข้อที่3ถ้าเราสังเกตตัวส่วนนะ มันก็มีส่วน15ส่วน5ส่วน3แล้วมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้ ส่วน15ส่วน5ส่วน3 15 5 3ตัวส่วนที่ไม่เท่ากันเหล่านี้ เวลาที่เราจะบวกลบเศษส่วนเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องหาคอรนอใช่ไหมครับแล้วขยายตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหม พอดีเลยครับ15เป็นตัวที่มากที่สุดเนี่ย มันถูกหารด้วยตัวอื่นๆลงตัวหมดเลยอ่ะ ดังนั้นคอรนอก็จะเท่ากับตัวมาก ก็คือเท่ากับ15ดังนั้นก็จะขยายตัวส่วนให้เป็น15ให้หมดนะครับ นะ อ่ะลองมาไล่ดูทีละจำนวนนะครับ ลองดูทีละพจน์นะครับพจน์แรกมัน2ส่วน15พจน์ที่2 4ส่วน15พจน์ที่3 2ส่วน5 2ส่วน5ถ้าขยายเป็นส่วน15มันก็ต้องคูณด้วย3ส่วน3ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น6ส่วน15นะครับพจน์ที่3เป็น6ส่วน15พจน์ที่4 8ส่วน15พจน์ที่5 2ส่วน3ขยายเป็นส่วน15มันก็ต้องคูณด้วย5เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน ก็กลายเป็น10ส่วน15เด็กๆลองสังเกตตัวเลขครับ เมื่อตัวส่วนเป็น15แล้วเนี่ย พบว่าตัวเศษมันกลายเป็นจำนวนคู่ที่เรียงกันเลยใช่ไหมเนี่ย2 4 6 8 10ไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ไปถึงไหนอ่ะโอเค66ส่วน5ถ้าขยายเป็นส่วน15มันก็ต้องคูณด้วย3เข้าไปใช่ไหมครับ66 3ได้198 198ส่วน15พจน์สุดท้าย40ส่วน3ถ้าจะขยายให้เป็นส่วน15มันก็คูณ5เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน40คูณ5ได้200ก็200ส่วน15พจน์สุดท้ายจะเป็น200ส่วน15อ่ะเอาแค่นี้ก่อนงงๆอะไรไหมครับ ดังนั้นนะครับ ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วอ่ะ2บวก4บวก6บวก8บวก10บวกไปเรื่อยๆ บวกถึง200แล้วทั้งหมดเนี้ยส่วนด้วย15แล้วเขียนมันแบบนี้ก็ได้ไหม เขียนเป็น1ส่วน15นะ15ที่เป็นตัวหารเนี่ยก็เขียนเป็น1ส่วน15ที่เป็นตัวคูณเนาะ แล้วก็คูณกับ2บวก4บวก6บวก8บวก10บวกไปเรื่อยๆ ถึง200ตรงนี้เราก็เรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับคู่ ผลบวกจำนวนนับคู่ กี่พจน์แรกครับ ผลบวกจำนวนนับคู่กี่พจน์แรกครับตั้งแต่2ไปถึง200 100พจน์แรก นะครับอ่ะสมมุติถ้าบวกถึงแค่10สมมุติได้เล่นนะถ้าบวกถึงแค่10อย่างเงี้ยก็จะเรียกว่า5พจน์แรกใช่ไหมเนี่ย ออกป่ะ เวลาจะดูจำนวนพจน์ ก็เอาเลขตัวนั้นหารด้วย2ก็จะรู้ว่าเป็น5พจน์ นะครับ แต่เนี่ยเราบวกไปถึง200นะครับ อันนี้เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็เอา200หาร2ก็คือ100พจน์นะครับนะ100พจน์แรกนะครับ ผลบวกจำนวนนับคู่100พจน์แรก สูตรผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก สูตรผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรกมันใช้ n คูณกับ n บวก1 n ก็คือ200ไปขอโทษ n คือ100 n บวก1ก็คือ101ครับ แม่5ไปตัด ได้3แม่5ไปตัด ได้20เพราะฉะนั้น20คูณกับ101ก็เลยได้มาเป็น2020ส่วน3นะครับ ทำเป็นจำนวนคละนะครับทำเป็นจำนวนคละ เหลือเศษ1นะครับ673เศษ1ส่วน3ข้อนี้ก็เลยตอบ673เศษ1ส่วน3นะครับ สูตรที่เด็กควรจำได้แล้วก็คือผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรกเท่ากับ n คูณกับ n บวก1นะครับ เช่น2บวก4บวก6บวก8บวก10อย่างเงี้ยมันก็คือ5พจน์ n เท่ากับ5ดังนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ n คูณด้วย n บวก1 n ก็คือ5 n บวก1ก็คือ6 2บวก4บวก6บวก8บวกไปถึง60ก็ต้องทดสอบก่อนว่าเจ้าเนี่ยเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่เท่าไหร่เห็นไหมครับ n ของมันเท่ากับ60หารด้วย2ก็จะได้30 n คูณด้วย n บวก1ตรงนี้ค่า n ตรงนี้ค่าของ n บวก1 930อันนี้ถือว่าเป็นสูตรที่ต้องจำได้แล้วนะครับ